รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย
สิบปี นีโอไลฟ์ เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ไบโอแอดวานซ์ เดย์ครีม หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก เพียวเซนเต้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหมพบกับเราอีกแล้วนะครับในรายการ
รัชกะดุ๊กออนทัวร์ค่ะ
ครับผม วันนี้แหมพาโอ้โหมาที่แบบ
มาที่ ไหน
หรูสุดๆเลยเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในงาน Luxury Festival
โอ้โห
นะครับหรือชื่อไทยก็คือมหกรรมของใช้เศรษฐี ผมไม่เอากระเป๋าตังค์มาเลยเพราะว่าเอามาก็ทำอะไรไม่ได้
โอ้โห เพราะมันไม่มีตังค์ค่ะท่านผู้ชม
ใช่ ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้างในงานนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพักเบรกชมโฆษณากันสักครู่ครับ
ค่ะ
ชอบรถไหม
ชอบมาก
ชอบรถชอบมากเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้พามาที่บูธนี้เลยสวัสดีครับ
ใช่ ชอบมากเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องอะไรครับ
สวัสดีค่ะ น้ำหวานค่ะ
น้องน้ำหวานหวานจริงๆ
น้องน้ำหวานโห อยากจะรู้แล้วแหละว่ารถ
อ่ะคันนี้
คันนี้
มีอะไรเด็ดมีอะไรดี
ต้องบอกว่ามาถูกคันมากนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่แรงที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดของ
ครับ
Maserati ค่ะ เป็นรุ่นว่า Gran Turismo นะคะเอ็ม
ครับ
ซี Strada ค่ะ
speed maximum อยู่ที่
ตัวนี้รุ่นนี้นี่แรงม้าบอกเลยเลย สี่ร้อยห้าสิบแรงม้า
สี่ร้อยห้าสิบแรงม้า
สี่ร้อยห้าสิบ
เร็วมาก
ความเร็วอยู่ที่
เร็วมากเลย
ใช่ค่ะ
ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่
ถ้าเกิดว่าขับนะคะต่อ หนึ่ง ชั่วโมงต่อกิโลเมตรเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยหนึ่ง
อืมสามร้อยหนึ่ง
สามร้อยหนึ่งแล้วจะไปวิ่งตรงไหน
ไปทางด่วนที่ลองเล่นได
ไปทางด่วนเลยใช่ไหม เร็วอย่างกับเค้รื่องบิน
ใช่
อืม
ราคาราคายังไงเอ่ย
เบาเบา
เบา
เบาๆ
เบาค่ะสิบ
เป็น
ๆนะครับ
หกจุดห้า
สิบหกล้านห้าแสนนะครับโอ้โห
โอ้
ยังไงแล้วเนี่ย
ไม่แพงไม่แพง
ขอแตะหน่อยได้ไหมเนี่ย
ไม่แพงสวยมากเลยนะคะท่านผู้ชมใช่
สวยไหมครับ สวยนะครับ
สวยแล้วก็
หมายถึงว่าน้องน้ำหวาน
น้องน้องน้ำหวาน
หรือมาเซรติก็สวย
รถ รถก็สวยนะคะ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้มาอยู่ที่บูธของ Ferrari นะครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
แนะนำตัว
สวัสดีค่ะ
ะ
กันหน่อยครับน้องอะไรเอ่ย
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ พวกเรานะคะเป็นตัวแทนจากบริษัทคาวาลิโนมอเตอร์ประเทศไทยนะคะ
ครับ
ผู้นำเข้ารถรถยนต์เฟอร์รารี่อย่างเป็นทางการค่ะ
ครับผม
ดิฉันหญิงแย้ค่ะ
ค่ะแล้วดิฉันหญิงก้อยนะคะ
ในบูธเฟอร์รี่ของเราก็มีนำมาโชว์ถึง สอง คันด้วยกันนะคะ
ครับผม
ค่ะ
คันที่เห็นสีแดงด้านหน้านี้เลยจะเป็น Ferrari สี่ห้าแปด อิตาเลียนะคะ
ครับ
ค่ะ
เป็นรุ่น วี แปด นั่นเองนะคะ
อืม
วี แปด
เครื่องยนต์ สี่พันห้าร้อย ซีซี
ครับผม
ให้กำลังแรงม้าสูงถึง
อืม
ห้าร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยค่ะ
โอ้โหความเร็วล่ะครับ
โอ้โห
ความเร็วสูงสุดนี่ก็ สามร้อย กว่าๆนะคะ
โอ้โห
สามร้อยกว่ากว่า
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
อยู่ที่ ยี่สิบสามล้านห้าค่ะยี่สิบสามล้านห้า
ยี่สิบสามล้าน
ยี่สิบสาม
ห้าแสนยังมีอีกนะ
ล้านห้าแสน
อ้าว มาคันที่สองนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
หญิงแย้คะ ราคานี่เท่าไหร่คะ
ค่ะ ราคา สามสิบเอ็ดจุดห้า ล้าน
ฮะ
สามสิบเอ็ดจุดห้าล้าน
ค่ะ
โอ้โห
จิ๊บจิ๊บ
ดูรถกันแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราไปพักเบรกกันสักครู่ดีกว่าค่ะ
อืม ดีครับสักครู่ครับ
ช่วงนี้สนับสนุนรายการโดย
สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
ก็มาอีกบูธหนึ่งนะครับ
ใช
มาอยู่ที่บูธนี้ละคุณกบครับ
่ แล้วก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ อ่า มาแนะนำกันหน่อยฮะ
เป็นรถที่รัฐรักที่สุด เพราะว่ารัฐมีอยู่คันหนึ่ง
ห้า หนึ่งคัน
ใช่
อืม
ของรัฐคัน
พอนายวันวัน
นายวันวันค่ะ
อืม สีดำ
ใช่สีดำสวยมากของรัฐ
คันนี้
อ่า
มีอะไรพิเศษบ้าง
Porsche Panamera ครับครับ
ค่ะ
อ่าคันนี้ผมแต่งชุดแต่ง Rally Design ครับ
อืม
อืม
ฮะค่อนข้างใหม่มากแล้วก็คันนี้มา option แบบครบทุกอย่างเลยครับ
ทุกอย่าง
ครับผม
ครับผมใช่ฮะ
เลย
ความเร็วความแรง
โอ้โหแรงมากสามร้อยแรงม้าครับ
วิ่งได้ที่ไหนครับ
อ๋อ
อ๋อสองล้านสองร้อยห้าสิบไม่ต่ำกว่านี้แน่นอน
ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่ครับ
ราคาอยู่ที่
อ่าเก้าล้านห้าแสนครับ
อันนี้เบา
คันนี้
บอกบอกครับ
บอกเก้าล้านห้าแสน
ๆรุ่นนี้มี ราคาที่สูงกว่านี้ไหม
มีครับ
อยู่ที่
มีกี่
อ่าถ้า
สูงสุดเท่าไหร่
ประมาณ
ประมาณถึงประมาณสิบห้าล้านก็มี
สิบห้าล้าน
สิบห้าล้านเอง
ครับผม
ไม่แพงไม่แพง
เอาไหม ไม่แพงนะ
ไม่แพง
อืม อันนี้คือปอร์เช่ อัน
ค่ะ
ครับผม
ฝั่งนู้นล่ะครับ
ฝั่งนี้เป็น Land Rover Evoque ครับ
คันนี้พิเศษยังไง
คันนี้ผลิตร่วมกับเลอาจากัวครับ
จากัว
ภายในค่อนข้างหรูมาก
รู้นะครับเป็นหู
อ่าฮะ
ใช่
หนังหมดเลย
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับ
ฮะ
อืม สวยมาก
แล้ว
อยู่
นะครับ
ก็ตกแต่งด้วยล้อแม็กโครม
อืมเมื่อกี้สังเกตล้อใหญ่มาก
ขอบยี่สิบ ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็หลังคาเป็นหลังคากระจก
ครับผมงั้นขอบคุณคุณกบมากนะครับครับผมครับเดี๋ยวเราไปตรงนู้นไปดูอย่างอื่นกันนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ไปเลย ค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่กับน้องอ้ำน้องอ้ำสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ เอ่อเท็ดดี้ออโต้เนี่ยเอ่อเป็น
เป็น
บริษัทที่นำเข้ารถ
ใช่ครับใช่ครับ เป็นนำเข้ารถอิสระครับทุกทุกค่ายทุกยี่ห้อจากทุกมุมโลกครับ
ครับ ทุกค่ายตอนนี้มีอะไรบ้างที่มาโชว์เนี่ย
เอ่อในงานนี้เราก็จะเน้นไปทางเป็น เอส แอล เค ครับคัน
ครับ
เบนซ์เอส
นี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับในรหัสตัวถัง
แอลเค ตัวใหม่ล่าสุดเลย
ของอาร์
สองที่นั่ง
หนึ่งเจ็ดสอง ใช่ครับครับ
เท่าไหร่คะตอนนี้ราคาอยู่ที่
เอ่อคันนี้ตั้งไว้ที่สี่ล้านสี่แสนนะครับ
สี่ล้านสี่
สี่ล้านสี่
ใช่ครับ
แสนมีกี่แรงม้าคะ
เอ่อตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้านะครับ
ความเร็ว ร้อย
อืม
ครับเครื่องยนต์พันแปดเทอร์โบนะครับผมเป็นตัวสองร้อย
อืม
เป็น V อะไรคะ
เอ่อตัวนี้เป็นสี่สูบครับผม
สี่สูบ
สี่สูบนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูคันนู้นดีกว่าไปดู Lexus
งั้นไปดูรถกันดีกว่า
ได้ครับ
ดีกว่า
ถูก
ได้ครับ
ตามมาครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่ Lexus นะครับ
ด้วย โห ใช
รุ่นไอ
่
เอส สองห้าศูนย์ ซี
ใช่ครับ
นะครับความพิเศษของคันนี้เป็นไงบ้างเอ่ย
ค่ะสวยมาก
เออเป็นเอ่อคูเป้ครับ cabriolet นะครับ
คูเป้
อืม
จะเปิดประทุนโดยใช้หลังคาเหล็กครับหลังคาแข็งไม่ใช่ผ้าใบครับ
อื
ครับ
ม
โอเคค่ะก็ต้องขอขอบคุณน้องอ้ำมาก
นะครับ คุณน้องอ้ำนะครับ
ได้ครับ
นะคะที่
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สินค้ายังไม่หมดของเล่นเศรษฐีของเรายังไม่หมด
ยังไม่หมดอีก
ยังมียังไงต้องติดท่านผู้ชมไว้เพราะว่างานนี้ถ้าไปไม่ถึงไฮไลท์ไม่ได้วันนี้เวลาหมดนะครับแต่ยังไงเราก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการก่อนนะครับ
โอ้ ค่ะ ขอบคุณ ค่ะบริษัทนีโอไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลขายตรงของคนไทยค่ะ
ครับหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับ
ค่ะแล้วก็ร้านเสื้อผ้าผิงผิงจากหลังตลาดการบินไทยค่ะ
ครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับติดตามเราพรุ่งนี้นะครับยังพาไปชมสิ่งที่
ค่ะ มหัศจรรย์ด้วยอืมงานนี้ค่ะ
เก๋ไก๋มากโอเควันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ